เดี๋ยวพี่มาบอกว่าเจ็บคอมาอะไรเนี่ยก็จมเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่
เจ็บเล่นอะไร
หมอหนุ่มมาลาลุงช่างเตรียมเดินทางกลับ
เดี๋ยวพี่พันธุ์จะได้แข็งแรงจ้า
900 กว่ากิโลนะพี่น้อง
ไม่พี่บอกไปช่วยพี่แอนมาช่วยลุงก่อนเพราะว่าของเกินยังต้องเก็บเยอะแยะพี่แอนนะ
ปิดอยู่ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
ผมก็เลยต้องมากลับภูเก็ตก่อนเดี๋ยวค่อยกลับ
จ้าผู้ใดปิด
เออขอบคุณหมอหนุ่มนะคะมาช่วยก่อน
เลยไปพักที่บ้านแม่เพียรเนาะแม่เพียรให้อยู่ที่บ้าน
จ้า เห็นไลฟ์อยู่เมื่อคืน
เขา ครับ แม่เพียรให้อยู่แล้วผมอยู่บ้านอยู่คนเดียว <laughs> บ้านหลังมันเทิม
จ้าโอ้แม่พี่ใช่แม่เพียรแก
ครับ แล้วบ้านแกเยอะมากเลยอ่ะไปหลายห้องอยู่
ไม่มีเพื่อน เออดีแล้วหมอหนุ่มอยู่เป็นเพื่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยเดินทางกลับเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่ค่ะมอเตอร์ไซค์คู่ใจของหมอหนุ่มนะ 900 กว่ากิโลจากภูเก็ตสู่จำปา
ขี่มาจากภูเก็ตเนี่ย
หวังว่าคงไม่เดินกลับภูเก็ตนะ
ดง อ่า
ฮะ
เนี่ยคันนี้โอ้โหวิ่งมาสุดยอดเลยนะ
เออแล้วทำไมถึงมาได้ถึงขนาดนี้งงมากเลยเนาะ
ใช่ รถยนต์ยังอายนะพี่แอนนะ
ฮะ
รถยนต์ยังอายเลย
เหรอขนาดรถคันนี้หมอหนุ่มยังไปกลับถึงภูเก็ต
แน่นจำได้ไหมหมอหนุ่มมาเดินกลับไปทางไหนนะที่เราตามหากันนะ
ก็จากภูเก็ตมากรุงเทพก็ 900 โลพี่จากกรุงเทพมานี่ก็ 650
อ๋อสมัยกกอกที่กกอกนะหมอหนุ่มจะบอกว่าจะเดินข้ามภูเขาสาม
เออ
ครับ
ลูก
นั่นแหละ
ไปที่ภูเก็ต
ให้เวลาจากมือเดินทางมา
2 วันกว่าๆครับ
2 วันกว่า
จำได้จำได้
ครับ เพราะว่าตามศาลาข้างทางแล้วก็พักบ้านพี่โจด้วยพี่โจทาเวลอ่ะที่เป็นรีสอร์ทบางเบิดอ่ะเป็นเลอ่ะ
เออ
เอาวางเลย
ครับ
อืม
อ๋อ
ก็ได้ความเมตตากับเขาด้วยแล้วก็
โหทาลิปสติกตลอดเลยเนาะ
แม่เพียรด้วยให้พักที่นี่ก็พอดีเลย
กลัวไม่สวยนะเนี่ย
ช่วยงานลุงได้ เพราะมันอยู่8 กิโล
ทาลิปสติกตลอดเลยเนาะกลัวไม่สวยนะเราน่ะ อืม
<laughs> ก็ ซื้อลิปมันผิดพี่แอน
โอ
มันเป็นลิป้มันแล้วก็พอทาปุ๊บมันสีแดงอ่ะ
ไม่เป็นไรเอกลักษณ์เราเดี๋ยวไทยบ้านนอกก็เอาเป็นแบบอย่างแล้ว
ไม่ผมเสียดาย
เดี๋ยวพลก็จะทาลิปสีแดงเหมือนกัน
ลิปสีมันอ่ะไอ้แค่ลิปมันเนี่ยพี่เสียดายผมไม่ได้ทิ้งผมก็เลยทาให้หมดเลย <laughs> ได้หมดเลยไป
<laughs>
กลายเป็นสีแดงเลย
ถ้าอยู่กับลุงพันธุ์ลุงพันธุ์พาทั้งวันเด้อ
ก็ได้เวลาผม
นั่นแหละนี่แหละลุงพันธุ์จะได้มีเพื่อน
พอก่อนที่ผมไปภูเก็ตต้องช่วยลุงพันธุ์ช่วยลุงช่วยอะไรพี่แอนทั้งหมดเนี่ยพอดูแล้วมันมีคนไม่กี่คนใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
งานมันเยอะเห็นแล้ว
จ้ะ
เรียบแล้วนะครับ
เยอะมาก
วันที่ 14
ส้มหมูเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับเรามัดส้มหมู
วันที่ 14เสือก็จะเดินทางไปฮ่องกง
อ๋อ แล้วเอาฮ่องกงนั่นนะ
นะ ใช่ค่ะเสือจะไปหาหมู่
อ๋อครับครับ
จ้ะ ค่ะลุง ยังทำกับข้าวมาแล้วแต่มาถ่ายหมอหนุ่มก่อนแป๊บนึง
<laughs> ก็ไปภูเก็ตนะ ไม่พั
<laughs> ข้าวนะหิวแต่คลิปก็หิวคือการลุงเอ้ย
กรถด้วยพี่แอนดูยางดูยางถ้าหมดทำไม
คลิปนี้ก็ขอให้เพียงนี้ก่อนนะพี่น้องขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่ารถคืออายมากเลยเนาะไปยืนตรงรถหน่อยสิ
รถมันร้อน ใช่ เนี่ย
ยืนตรงรถหน่อยสิว่ามายังไง
นี่
จักร้อยกิโลกว่า
ได้ตั้ง 900 กว่า
โอ
จักร้อยกิโล
กิโลเนาะ
้1,800 โลครับ
1,800 โล
โอ
รวมหลงด้วยก็
้
เพิ่มอีกครับ
รวมลงอีกรวมแล้ว
ค่ะ
กบกับ 3,000รวมหลง
ไปเสร็จ โอ้
โอ้
แล้วใคร GPS พี่พายเคยขับ GPS ไหมเดี๋ยวมันหลงนะมันไปแยกอ่ะ
ผมไม่เคยขับ GPS นะแต่เคยขับรถไปยาง
ค่ะ
อ๋อ เรียกปล่อย
<laughs>
GPS
เติมน้ำมันเท่าไหร่คะระหว่าง
160 บาทมันขับได้250 โลครับต่อถัง
โอ้เหรอ
พี่แอนก็คูณไป900 โลจากภูเก็ตมาถึงกรุงเทพอ่ะเท่าไหร่แล้ว
เอาหนูไม่ค่อยเก่งคณิต
อ๋อ
พี่หนุ่มคูณเลยค่ะ
ได้
แล้วเข้าไปกลับเท่าไหร่คะน้ำมัน
โอ้โหมาอย่างเดียวก็ มันก็เกือบพันเลยนะจากภูเก็ตมาถึงกรุงเทพพอกรุงเทพมาถึงนี่ก็รวมอีก800
จ้ะ
นะครับไม่รวมน้ำมันเครื่องมันเครื่องต้องเปลี่ยนนะ400โลเปลี่ยนเลย
อ๋อ400 โลเปลี่ยนเลย
ผม มามันเหนื่อยมันแห้งไง
ค่ะ เออ
หายไปครึ่งลิตรน่ะ
ค่ะ
พอเราบิดแรงด้วยครับ
อืม
มันหายไปเลยเนี่ยฮะ
ค่ะ
เอาคิดดูพี่แอนแบบว่ายางจากใหม่ๆมิชลินนะ
เออ
หายไปเลย เกือบโลนะครับ
<laughs>
เอาแม่สมรวันนี้ครับโอ้แบบ
อืม
นี่คิดดูไอ้นี่เด้งออกมาหมดเลย
โอ้หลุดออกมาเลยพี่น้องดู
หลุดมาหมดเลยครับผมว่าเจอหลุมเจอบ่อ
ไม่ปกติเราจะเห็นเขาใช้รถคันใหญ่ๆ
สวัสดีหมอหนุ่มจ้า
ใช่ใช่ครับ
ในการเดินทางมา
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับครับ
ไกล แต่ไม่คิดว่าจะเอารถอย่างนี้มา
เพราะว่าหลุมมันทีมันลึกขนาดนี้เราขับมาบึ้ง
อู้เหรอ
ป๊าด
อันตรายอันตรายครับ
ว่าจะกลับเมื่อ
มาได้เนาะ
แล้ว
ไหร่นี่
ก็เดี๋ยวช่วยงานลุงก็จะกลับภูเก็ตแล้วครับ
อ่า
กลับวันไหน
เพราะครั้งนี้เขาบอกให้กลับรถทัวร์รถไฟ FC บอกให้ขับจากนี่ไปถึงอุดรครับ
เนาะ
ด้วยรถไฟ
ใช่แล้วก็เอาขึ้นรถไฟแล้วก็
ขึ้นรถไฟ
ประมาณ 800-900เอามอเตอร์ไซค์ขึ้น
ไปเลย เออ
คนอีก800-900เหมือนกัน
โอ้เกือบ2,000
จ้ะ
ไปลงบางซื่อ
อืม
เขาเรียกที่เขาตั้งชื่อใหม่บางซื่ออะไรนะชื่ออะไรไม่รู้ว่า
เออนั่นแหละสถานีใหม่ของ
เออชื่อบางเขนแถวนั้นน่ะ
บางซื่ออะไรเนี่ยครับที่เขาชื่อต้องถามไม่ซีว่าชื่ออะไรนะที่สถานีบางซื่อแห่งใหม่
อืม
แล้วนั่งจากบางซื่อไปลงที่สุราษฎร์บ้านซ่อง
อืม
ก็ต้องเพิ่มเงินอีก800อีก800ทั้งคนเนี่ยครับอีกอะไร1,886
อืม
1,600 ก็
เออ
อืม
2เที่ยวอ่ะต้องเสียเงิน2เที่ยวแล้วก็
อ่า
เออ
อ่า
พอลงบ้านซ่องสุราษฎร์ธานีต้องขี่ไปอีก250โลไปถึงภูเก็ตอีก
โอ้
โอ้โห
อืม
เพราะว่ามันมาถึงนี่มันพันกว่ากิโลเนาะ
ใช่ครับ 1,700 1,600 1,700 โล
เอามันก็ยังดีกว่าเรา
เออ
แต่
ขี่
มันก็
รวมหลงด้วยเกือบ3,000 เพราะว่าไอ้ GPS เนี่ยผมถามคนจีนมันบอกไม่รู้จักมันรู้จักว่าเต่าหางเต่าหางคือ
เออ
อืม
ภาษาอังกฤษ
แล้วเมื่อกี้ขับมานี่มีดงมีด่านไหม
มีครับมีเจ้าที่เขาบอกนะ
เขาถามไหมว่าไปไหน
เขาถามว่า ผมบอกไปบ้านลุงพลป้าแตนเขารู้จักด้วยนะเขาชี้ไปอย่างนี้เลยนะไป
เหรอ
ขอนแก่นอย่าไปต้องไปเส้นทางลัดอำพรางขึ้นเขาอ่ะใช่ไหม
อืม
เขาเรียกอะไรนะแม่ที่ขึ้นเขาอำพรางอ่ะชื่ออะไรของพาง
ไม่รู้ต้องถาม
เขาตรงไหน
คนขับรถ
ชื่อมันเรียกยากอ่ะเขาบอกขึ้นเขามันจะลัดกว่า
ถ้าขึ้นเขาก็ภูพานตรงนี้ไงกาฬสินธุ์ไงเขาภูพานกาฬสินธุ์
ใช่ใช่ภูพานเขาบอกอย่าอ้อมไปขอนแก่น
อืม
นู่น
นะต้องไปทางอุดรหรือขึ้นเขาภูพานน่ะมันจะ
อืม
ค่ะ
เขาภูพานมา
ตรงแล้วลงมาที่สกลเลย
กาฬสินธุ์นี่ไงมันก็ตรงมานี่เลย
อืม
ลงสกลนครเลยแต่ไง GPS เต่าหางมันก็พาหลงเหมือนกัน
ถ้ามันหลงนิดนึงมันก็พาไปเลยนะ
ไอ้ ครับไอ้คำว่าเต่าหางนี่เป็นภาษาจีนนะผมเพิ่งรู้เนี่ยเต่าหางเนี่ย
เหรอ อ๋อ
อืม
เต่าหางก็คือ GPS
อ๋อ GPS
คนจีนมันบอกผมว่าเต่าหางเต่าหางอยู่เต่าหางอะไรว่าเต่าหางแม่ให้หาเต่าหางที่ไหนวะเอาผมก็ไปเดินหาเต่าเนี่ยผมคิดว่าเอาเต่าอ่ะเอามาวางปุ๊บแล้วก็ให้หันหัวว่าไปทางไหน
อ๋อ
<chuckles>
ผมเจอในแถวๆอะไรบุกเขาที่นาเหมือนคล้ายๆเงี้ย
อืม
อ๋อ
แต่มันเป็นภาคใต้ไงคนจีนก็บอก you speak it อ๋อนี่เดิน you see เต่าหาง
<chuckles>
เต่าหางคือเราก็มองหาเต่า <laughs> เอาเต่ามาแบบวางแล้วก็หันหัวเบิร์เต่ามันหายก็เราไปตามนั้นมันไม่ใช่เต่าหางคือ
อืม ค่ะ อ่ะ
ภาษาจีน GPS
ก็
GPS
ขอบคุณพี่หนุ่มเนาะยัง
ใช่ ครับผม
รักลุงป้ายังคิดถึงและก็ยังมาช่วยงานมา
ครับครับ ครับขอบคุณพี่แอน
ร่วมงานอยากให้พี่หนุ่มฝากคำพูดอะไรนะคะถึงความประทับใจในการจัดงาน
ครับ โอ้โห
ที่มา
เมื่อคืนนะ ตั้งแต่มาวันที่9นะผมประทับใจว่าพี่แอนแม่สมรแล้วก็
อืม
ยูทูบเบอร์ที่ทั้งหมดพี่พันธุ์อะไรแล้วแต่นะจัดงานได้ดีมากแล้วก็
อ่า
FC มาปุ๊บเนี่ยพี่อิสระพา FC มาแล้วก็ทุกที่ที่มาที่นี่ครับอลังการการสร้างแล้วก็ที่นี่สะอาดมากคือฝีมือพี่แอนฝีมือยูทูบเบอร์ที่
อืม
ทุกอย่างเก็บไม่เป็นห่วงว่าจะสวยจะหล่ออะไรคือเก็บเลยครับงานแบบแต่งสวยมากแล้วก็อลังการงานสร้างทุกคนอิจฉานะ
นี่ หัวหน้า
ค่ะ
แม้แต่ทางนู้นทางนี้อิจฉากันหมดเลย
เออ
เหรอ
ว่า
ช้าดิ
ไม่คิดว่า เมื่อคืนมีการแสดงใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันที่10ใช่ไหมการแสดงอลังการการสร้างและ
วันบวงสรวง
ค่ะ
แม้แต่จัดเวทีงานเลี้ยงผู้ใหญ่ทุกคนทุกฝ่ายให้ความร่วมมือทั้งหมดเลยครับ
อือหือ
อืม
คือว่ามันเป็นเขาเรียกหน้าตาของจังหวัดด้วยครับแล้วก็
อืม
ใช่
ปีหน้านะครับมีคนที่จะมาอีกเยอะเพราะรู้หลักแล้วมายังไงอะไรยังไง
ค่ะค่ะ
งานอลังการการสร้างขนาด
อืม
อืม
พี่ธนันนะ
ค่ะ
เขาเสียท่ามาก็ติดธุระแกบอกว่าปีหน้าแกจะล็อกเวลาทั้งหมดเลยจะมาให้ได้มาให้ได้
เนาะ เหรอ
ครับผมทุกคนเลยนะ
ค่ะ
อืม
เราก็ไม่เอ่ยชื่ออีกหลายท่านแล้วบอกเดี๋ยวจะด
ค่ะ อืมอ่ะ
หมอหนุ่มก็เดิน
ราม่า
โอเคขอบคุณพี่หนุ่ม
ทางมาถึงนี่เนาะ
ครับ
มากๆค่ะ
FC
ผมครับ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับพี่หนุ่มนะ
ครับสวัสดีครับ
ก็
นี่นะคะ
พี่หนุ่มก็เป็นยูทูบเบอร์นะตั้งแต่สมัยอยู่กกอกนะ
ครับ ครับ ตั้งแต่รุ่นพี่โจนะทาเวล
อ่า ก็เขาเรียกว่า
ครับ
ก็ยังมีความรักเนาะเพราะพี่หนุ่ม
ครับ
อืม
เองก็ไม่เคยที่จะพูด
ครับ
ว่าลุงป้า
อืม
ใช่ใช่ครับรัก 100%ครับ
นะคะ ค่ะก็ คือ เป็นแบบอย่างของ YouTube นะที่
ไปแล้วก็ไม่เคยพูดเนาะ
ครับ
ออกไปแล้วก็
ใช่
คนเราไม่จำเป็นจะต้องทำคอน
ใช่
ใช่
เทนต์ว่าลุงป้าหรอก
ใช่เพราะมีธุระ
นะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งที่เราเข้ามาอยู่เราก็
ครับ
เขาเรียกว่าได้ FC จากลุงป้าไป
ครับ
ใช่
นะก็มีความเชื่อใจไว้ใจนะ
อืม
อืม
แต่ใครที่เขาเรียกว่า พูดถึงว่าถ้าเราในทำในสิ่งที่ดี
อ่า อ่า
อือหือ
เดินทางคอนเทนต์ที่ถูกต้อง
ใช่
ใช่
เราก็จะไปสู่ชีวิตที่ดี
ครับ
FC ก็ยังกดติดตามให้
อืม
ใช่
กำลังใจอยู่เสมอ
ก็จะมีคนเข้าไปดูเอง
เนาะ
ครับ
ก็ขอบคุณ
เนาะ
ครับผม
ขอให้พี่หนุ่มนะคะเขาเรียกว่าทำคอนเทนต์ที่สนุกสนานให้
ครับผม ครับ
FC ดูต่อไปนะคะเนาะ
อืม
ไม่เคยเขย่า
นะคะ ค่ะ
ไหล่พี่แอลไอพี่แอลเนี่ยขอเขย่าไหล่สักครั้งแล้วคำครับแล้วแม่สมรเนี่ยก็เป็นเรื่องของเขย่า
ขอบคุณค่ะ
โอเคโอเค
แล้วเนี่ยก็ก่อน
โอ
เนี่ยเดี๋ยว
ไหล่
เคค่ะสำหรับคลิปนี้
หน่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาใหม่
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
ครับครับ
FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
มาใหม่มาใหม่ลูก
ขอ เขย่า
นี่
ไหล่แม่
นี่